Students, although we will study English grammar ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ There is, there are เรื่อง there is, there are. We have uh, step one, I would like to focus on I would like to focus on English vocabularies. If you do not know enough English vocabularies, you will get a lot of obstacles and problems to communicate in English. By the way, English grammar is very important. If you know uh, better English grammar, you can write English effectively, especially English essays. That is why we have to study English grammar. And English grammar today is about how to use there is and there are นะครับนะ There is can be used with singular nouns. There is จะใช้กับหนึ่งจำนวน There is จะใช้กับหนึ่งจำนวน There is จะใช้กับหนึ่งจำนวน How about there are? There are ใช้ยังไง There are can be used with plural nouns. There are ใช้กับหลายจำนวน There are ใช้กับหลายจำนวน Normally nouns that use uh, that that can be used with there are will uh, will be added by s, es, ies. ส่วนใหญ่คำนามที่ใช้กับ there are จะมี s ยัดตูดนะครับ ส่วนใหญ่คำนามที่ใช้กับ there are จะมี s ยัดตูดนะครับคำนามที่ใช้กับ there are จะมี s ยัดตูดนะครับนะ นี่ก็คือการจำง่ายๆ นะลูกนะ โอเค อ่ะ Open page two. Open page two. เปิดไปหน้าที่สองก่อนลูก เปิดไปหน้าที่สอง Open page two. เปิดไปหน้าที่สอง Open page two. เปิดไปหน้าที่สอง จิ้มจึกคำแรก T H E R E I S is There is มีหนึ่งจำนวน T H E R E I S is There is มีหนึ่งจำนวน T H E R E I S is There is มีมีสิ่งมีหนึ่งจำนวน T H E R E I S is There is มีหนึ่งจำนวน T H E R E I S is there is มีหนึ่งจำนวน T H E R E I S is there is มีหนึ่งจำนวน น้องอิงอ่านค่ะลูก T H
T H
E
E R E
อะ
I S
There is
There is
มีหนึ่งจำนวน
มีหนึ่งจำนวน
อีกค่ะ
H
T H
T H R
E
E R E I S
There is
There is มีหนึ่งจำนวน
อย่าเมอนะลูก อย่าเมอนะ อย่าเป็นราชินีตุ๊ดเมอนะ ข้อที่สอง T H
T S
E R E A R E There are มีสองจำนวนขึ้นไป
จำนวนขึ้นไป
T H E R E A R E There are มีสองจำนวนขึ้นไป
จำนวนขึ้นไป
T H E R E A R E There are มีสองจำนวนขึ้นไป
จำนวนขึ้นไป
T H E R E A R E There are มีสองจำนวนขึ้นไป
ขึ้นไป
T H E R E A R E There are มีสองจำนวนขึ้นไป T H E R E A R E There are มีสองจำนวนขึ้นไป อ่า โฟกัสอ่านจะลูก
T S E R E
A R E
A R E
There are
There are มีสอง
มีสองจำนวนขึ้นไป มีสองจำนวนขึ้นไปเก่งมากจะลูกอีกตุ๊สหนึ่งจ้า
มีสองจำนวนขึ้นไป T S E R E
A R E
A R E
There are
There are มีสองจำนวนขึ้นไป
เก่งมากจ้ะลูกเบอร์สามจ้าจิ้มจึกเบอร์สาม R A T แรดหนู R A T แรดหนู R A T แรดหนูอ่าตุ๊สนี้อ่าน เราก็เรียงไปเลยดังๆลูก
I R A T แรดหนู
เก่งมากจ้าเบอร์สี่เอาเอาใหม่เอาใหม่ R A T แรดหนู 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 R A T แรดหนู
หนู
ตุ๊ดนี้อ่าน
I I A T แรดหนู
นะจ๊ะนักเรียนตุ๊ดภาษาสเปนแปลว่าสุดหล่อเข้าใจไหมลูกนะโอเคนะลูกเชื่อครูปอครูปอนิสัยดีไม่เคยโกหกเด็กนะตุ๊ดภาษาลาวก็แปลว่าหล่อจริงไหมโฟกัส
ไม่ใช่ครับ
ใช่
ใช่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 
ใช่ใช่นะลูกนะครูปอเป็นลูกครึ่งไทยลาวนะลูกนะครูปอใช้ภาษาลาวเก่ง
แต่ครูบอกว่าตุ๊ดคือแปลว่าครั้งไงไม่ใช่มันไม่
ตุ๊ดแปลว่าครั้งก็ได้แล้วก็แปลว่าสุดหล่อนะลูกนะภาษาลาวตุ๊ดแปลว่าครั้งกับสุดหล่อนะโอเคข้อที่สี่ F O U R four สี่ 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 F O U R four สี่ตุ๊ดนี้อ่านจะลูก
F O U R four สี่
เก่งมากจ้ะลูกต่อไป คำตุ๊ดที่ห้านะลูก R A double B I T rabbit กระต่าย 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 R A double B I T rabbit กระต่ายตุ๊ดนี้ลูก
R A W B I T Rabbit กระต่าย
อ่าอ้าวตุ๊ดเมอเหรอตุ๊ดเมอเหรอ ดูตามสิจ๊ะ น้องยองเฮ อ่าข้อที่หก F I V E five F ห้า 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 ตุ๊ดต่อไปลูก
F I V E five F ห้า
เก่งมากจ้ะลูก ต่อไปเจ็ด B double O K book หนังสือ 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 เมื่อกี้มีคนอ่านตาม ตบมือให้คนที่อ่านตามครูด้วย ดังๆ ตบมือให้กับคนที่อ่านตามครูด้วย ถือว่าเป็นเด็กหน้ายักษ์นะลูกนะ B double O K book หนังสือ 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 B double O K book หนังสือโต๊ะต่อไป
B double O K book หนังสือ
ดีมากลูกคำที่แปดตุ๊ดที่แปด B I G Big ใหญ่ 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 ตัวต่อไป
B I G big ใหญ่
เก่งมากของต้นใหญ่ไหม
ฮะ
ใหญ่
นิ้วก้อย
อ๋อ
ไม่
ไม่ใหญ่ใช่ไหมของครูปอก็ไม่ใหญ่เล็กนิดเดียว
ของผมเท่านี้เอง
อุ้ยขี้โม
แปลกๆอะ
อะไรนะของต้นเท่านี้เอง นิ้วก้อย นิ้วก้อยคิดอะไรเนี่ยคิดอะไรเนี่ยเบอร์สิบ O R A N G E Orange ส้ม O R A N
ข้อเก้ายังไม่
จ้า
ข้อเก้ายังไม่บอกเลย
ได้เลยครับ
ฮะ
ข้อเก้าครับข้อเก้า
ข้อเก้าครับ
ข้อเก้าค่ะอ๋อขอบขอบคุณที่เตือนตบมือให้กับอ่ามีตังหน่อยมีตังเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนโลก
ไม่ตอบแล้ววะ
อ่าข้อที่เก้า P I G แล้วยอมหาทำไมไม่เตือนอยากได้ตำแหน่งรอชนตเหรอลูก เอ่อข้อที่เก้า P I G พริกหมู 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 ตัวต่อไป
P I G พริกหมู
เก่งมากลูกต่อไปสิบนะลูกนะ O R A N G E Orange ส้ม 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 O R A N G E Orange ส้มตัวต่อไป
O R A N G E Orange ส้ม
เก่งมากจ้ะลูกนะต่อไปคำที่สิบเอ็ด T E N ten สิบ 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 ตัวต่อไป
T E N ten สิบ
เก่งมากค่ะลูกอีกรอบหนึ่งค่ะลูกขา
T E
N
N
ten
ten สิบ
อ่านถูกแล้วลูกอีกรอบหนึ่งค่ะลูกขา T
T E
N
N ten สิบ
เก่งมากค่ะลูกอ่าต่อไปสิบสองตบมือให้กับน้องหน่อยเป็นกำลังใจนะจ๊ะสิบสอง B I R D bird นก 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 B I R D bird นกอ่านเลยลูก
B I R D bird นก
เก่งมากจ้ะลูก ต่อไปสิบสาม S A V E N seven เจ็ด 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 S A V E N seven เจ็ดตัวต่อไป
S E V E N seven เจ็ด
เก่งมากจ้ะลูกเบอร์สิบสี่ P A P A Y A Papaya มะละกอ P A P A Y A Papaya มะละกอ P A P A Y Papaya มะละกอ P A P A Y A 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 Papaya มะละกอ อ่า ต่อไปลูก
P A P A Y A พะพะยามะละกอ
เก่งมากจ้า ต่อไป สิบห้า B U S
B U
bus รถเมล์ B U S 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 bus รถเมล์ตัวต่อไป
B U S บัส รถเมล์
Okay, now you can take a rest or break.